บ่าวเซมบ้านสวน สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม มื้อนี้บ่าวเซมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน มาทำวิธีการปลูกฝรั่งกิมจูในเข่งเนาะครับเนาะ บ่าวเซมสิพาพี่น้องมาปลูกฝรั่งกิมจูในเข่งเบิ่งครับพี่น้องครับ ปลูกฝรั่งกิมจูในเข่งมันก็สามารถที่จะได้ผลผลิตคือกันครับพี่น้องครับ ไปครับผม บ่าวเซมสิพาไปปลูกฝรั่งในเข่งครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม มื้อนี้บ่าวเซมก็สิมาปลูกฝรั่งกิมจูลงในเข่งเนาะพี่น้องเนาะ สามารถที่จะปลูกในเข่งได้คือกันครับ แล้วก็มันจะออกหน่วยออกผลให้เฮาได้คือกันครับพี่น้องครับ อยู่ที่กระถาง อยู่ที่ไอ้เข่ง เข่งใหญ่กะรากเขาก็สิเดินออกได้ใหญ่ดีคือกันครับ แต่ว่าบ่าวเซมมีเข่งเบอร์ 5 ก็เลยได้ใส่เข่งเบอร์ 5 อนาคตข้างหน้าอาจจะได้ใส่เข่งเบอร์อื่นก็รอเบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่าบ่าวเซมบ่มีเข่ง มีเข่งรุ่นนี้ก็เลยสิลองรุ่นนี้เบิ่ง เพราะว่าที่บ่าวเซมปลูกไว้พุ้นกะ มันก็สามารถที่จะออกหน่วยออกผลให้บ่าวเซมได้อยู่ครับนี่ เดี๋ยวบ่าวเซมสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่าวเซมมาสิแนะนำวิธีการปลูกในเข่งเบิ่งก่อน กับไอ้ฝรั่งกิมจูที่บ่าวเซมตอนมาจากในสวนครับ อันนี้ตอนมาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนได้หลายกิ่งแล้ว บ่าวเซมลองเอามาปลูกในกระถางเบิ่ง ในเข่งเบิ่งครับ เดี๋ยวเรามาลองปลูกกันเลยครับ นี่ ดินก็ที่เป็นดินทั่วไปของเฮานี่แหละ ดินผสมดินก้ามปูเนี่ยจักหน่อยนึงครับ ผสมไว้ มันก็จะมีพวกเศษหินเศษหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวเซมไปขุดมาจากป่ากล้วยที่อยู่หน้าบ้าน ที่บ่าวเซมไอ้รื้อป่ากล้วยหน้าบ้านออกครับพี่น้องครับ ก็เลยเอามาปลูกไอ้ฝรั่งกิมจูลองเบิ่งว่ามันสิเป็นผลผลิตแบบใดดีแบบใดเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวเซมลองปลูกเบิ่งแล้วก็โอเคอยู่ครับ ได้การอยู่นะครับ อันนี้ก็คือฝรั่งกิมจูเนาะ ฝรั่งกิมจูที่บ่าวเซมตอนมานั่นล่ะ เดี๋ยวเราสิลองมาปลูกกันครับ ปลูกในเข่งครับผม แต่ก่อนบ่าวเซมปลูกนั่น มันสิมีกระถางใบหนึ่งน้อยๆครับ บ่าวเซมเอามาฮองตูดไว้ เอามาฮองตูดบ่ให้มันยุบลงไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้กระถางบ่าวเซมหมดก็เลยใส่แบบนี้เลยครับ ใส่ดินล้วนๆเลย แต่ข้างล่างเนี่ยสิฮองด้วยใบไม้นะครับ สิฮองด้วยพวกใบไม้ เศษใบกงใบกล้วยแห้งครับพี่น้องครับ ที่บ่าวเซมไปเอามาจากในสวนนี่แหละ ของทุกอย่างในสวนหมดครับพี่น้องครับ ที่พวกดินพวกเศษใบไม้ใบไม้นี่ บ่าวเซมเอามาปลูก ต้นหมอกต้นไม้ก็งามอยู่ครับพี่น้องครับ เป็นดินที่บ่าวเซมปรุงแต่งขึ้นมาเอง ดินกะแต่ก่อนมันเป็นดินเปรี้ยว บ่าวเซมก็สามารถที่จะเฮ็ดให้มันเป็นดินดีได้เนาะ บ่าวเซมก็เอาโดโลไมต์มาใส่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ปลูกต้นไผ่ แต่ก่อนปลูกต้นไผ่แล้วทีนี้ดินมันดีครับพี่น้องครับ ใบไผ่มันหล่นใส่ ปลูกกล้วยงามๆ เด้พี่น้องข้างในนั่นครับ ตรงนั้น เขาก็เอาออกจากกระถางเนาะ นี่น้อง นี่เบิ่งฮากเพิ่นครับ พุ้นล่ะพี่น้องครับ เบิ่งฮากเด้ล่ะ เต็มเลยพี่น้องครับ มดนี่มันสิมากินใบมั่งใบไม้ ฮากครับพี่น้อง แต่กะเฮาก็บ่นั่นมันดอก ตามมัน นี่ ปลูกง่ายๆ เนาะ ปลูกในเข่ง ทดลองเบิ่ง นี่พี่น้อง ใส่ดินลงไป นี่ ปลูกแค่นี้แหละ ปลูกง่ายๆ ครับพี่น้องครับ บ่ต้องเฮ็ดให้มันยากครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันก็ได้กินคือเก่านั่นแหละ พอมันมีหน่วยมีหยัง เฮาก็ผสมอันนั้นอันนี้เข้าไปมันก็สิได้เด้พี่น้องนี่ เนาะนี่ โตที่เฮ็ดให้ดีพี่น้อง เฮ็ดให้ดินฟุยดี โตที่ทำให้ดินฟุย ดินร่วน นี่ โตนี้ดีมากๆ เลยครับนี่ ไส้เดือนเนี่ยพี่น้องครับ <laughs> ขอโทษกับสำหรับคนที่กลัวเด้อครับเด้อ นี่ ทีนี้เขาก็เอาไม้เสียบไว้ที่นี่ เสียบกันลมไว้พี่น้องครับ นี่ เวลาลมพัดลมหยังเพิ่นจั่งค่อยสิบ่ล้ม ก็เอาเชือกมามัดไว้ นี่ นี่เขาก็เอาเศษใบไม้มากบหน้าจักหน้อย กันแดด กันแดดไปโดนดินที่เฮา มันสิแห้งเกินไปครับ เศษหญ้า เศษหญ้าที่บ่าวเซมตัดไว้นี่แหละ นี่มากบไว้ครับ กบโคนมันไว้ นี่ ผู้ใดมีปุ๋ยคอกก็เอาปุ๋ยคอกลงจักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ตอนนี้บ่าวเซมยังบ่มีปุ๋ยคอก เอาปุ๋ยคอกมาโรยข้างๆ มันจักหน่อย ตอนนี้บ่าวเซมยังบ่ได้ไปซื้อปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกบ่าวเซมหมดครับ หรือว่าสิเป็นปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็ดีกันครับ ปุ๋ยขี้ไก่นี่สำหรับไม้ผลนี่มักครับผม ขี้ไก่นี่มักแฮงไม้ผลครับ นี่เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับพี่น้องครับ นี่ เฮาก็ไปตั้งไว้เลยครับพี่น้อง ตั้งหม่องใดที่เฮากะว่าเฮาอยากเอาไว้เนาะ สามารถที่จะปลูกในกระถาง ปลูกในเข่งได้ครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้ก็คือฝรั่งกิมจูครับผม คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเซมด้วยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ แล้วก็หดน้ำแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ ก็จะได้ชื่นใจพี่น้องครับ อันนี้ปลูกเมื่อวานนี้ครับ นี่ต้นนี้ นี่ต้นนี้ปลูกเมื่อวานนี้